ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปที่นี่เลยค่ะ กับดอกดาวเรืองของเรานะคะ ตอนนี้ นี่ อันนี้แตกเยอะมากก็เลยเป็นดอกแบบ หลายช่อมากเลยเนี่ยทุกคน อ่า ตรงนี้มีสองต้นนะ ต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้ซื้อพันธุ์อ่า อะไรนะ อะไรสีเหลืองจำไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> ขออภัยในการจำสายพันธุ์ ไม่ได้เขียนไว้เลยค่ะลืม แต่ว่ามีอยู่ในคลิปวิดีโอเก่านะคะทุกคน อันนี้เหลือรอดต้นเดียว ไม่เป็นไรค่ะ ทั้งหมดมี สิบแปด เมล็ด แต่ เรารอด สิบหก ต้นนะคะ ทุกคน เสียชีวิตไปสองต้นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะ และนี่ค่ะ เขาเป็นดอกแบบใหญ่มาก เราเห็นดอกเขาแล้วทุกคน อุ้ย เห็นแล้วชื่นใจค่ะ ได้เฝ้ามองทุกวันเลย นี่ สิบหก ต้นที่เหลือรอด ติดดอกหมดเลย นี่ค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเขาจะมีแบบชั้นมากขนาดไหน แล้วก็ดอกจะใหญ่ขนาดไหนนะหนู นี่ค่ะ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ สายพันธุ์นี้ เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าเป็นสายพันธุ์ของอะไรในท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้อมูลเก่าก่อนค่ะ <laughs> ดูค่ะ ต้นใหญ่มาก ต้นแบบ ลำต้นแบบอวบแล้วก็ มีเหลี่ยมนะคะ สายพันธุ์นี้ เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม ช่อยาว ความสูงของช่อจะยาวมาก ดูค่ะ เนี่ยความสูงของช่อยาว ยาวสุดๆ ชอบต้นที่แบบเขาแบบใหญ่ค่ะทุกคน ต้นเขาแบบใหญ่มาก ดูสิ ลำต้นค่อนข้างแข็งแรง ถ้าปลูกติดก็คือแบบ รอดแน่นอน นี่ค่ะ แล้ววันนี้แบบอากาศดี ดูสิ สวยเลยดู ค่อนข้างแบบ อวบ รับรองค่ะว่ายังไงก็ถึงเทศกาลลอยกระทงแน่ๆเลยค่ะ <laughs> ดอกใหญ่ๆแบบนี้ คนปลูกก็มีความแบบ ชื่นใจนะคะ นี่ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย